สวัสดีครับทุกๆคน
Hickory dickory dock, the mouse ran
สวัสดีครับวันนี้ แอดมินเข้ากลับมาอยู่บ้านแล้วครับเข้าบ้านมาแล้วนี่เดียว นี่ แล้วก็ได้ไม่ได้อยู่ตั้งหลายวันนะต้นมะละกอมันโตขึ้นเยอะเลยพี่น้องเยอะเลยไอตัวที่ตัดออกมานี่ก็เป็นงองอ หันหัวขึ้นตรงดิ่งแล้วก็ช่อดอกเริ่มออกแล้ว แต่ว่า วันนี้มาไม่ได้มาทำอะไรเราก็จะมาเก็บชะชะพลูจะเก็บชะพลูไปกินกระลาบหน่อยเห็นชะพลูแล้วโอ้น้ำลายไหลพี่น้อง อือหืออ่ะ อ่ะ อืมเนี่ย ดู มีแต่ยอดงามๆเลย ต้องตัดเอาออกให้แบบมิดๆอ่ะมันจะมีช่อออกเอะแตกออกมาใหม่เยอะๆงามๆโห โอ้ นะ ชะพลูไอ้สวยๆจะเอาไปกิน อันนี้กินลาบ กินกับลาบพี่น้อง นี่
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock.
ดู
The clock struck six, a little six.
แล้วก็เอาอันนี้ด้วย อันนี้ เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย จำไม่ได้ เคี้ยวฟานเหรอ นี่ตัวเนี้ยดีปาก้าดีปลาช่อน นี่ ดีปลาช่อนเนี่ยมันจะออกขมๆหน่อย ขม อืม ให้เขาแตกแตกยอดหน่อยพี่น้อง แล้วต้นอันนี้
The mouse ran up the
ของกินกระลาบด้วยพี่น้องเก็บมาได้เยอะเลย ดู ดูนี่ เก็บมาได้เยอะเลยอ่าละ ก็คงจะดูแค่นี้พี่น้องก็จะเก็บแค่นี้นี่ก็เยอะกินได้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพามาดูต้นมะละกอที่มันโหมันจะออกดอกแล้วเนี่ยออกดอกแล้วช่อดอกเริ่มแตกแล้วอันนี้ต้น เดิมเขา เนี่ยตัดออกตัดออกมันก็จะทำให้แบบ อืมน่าจะ น่าจะแบบไม่สูงมากนะแต่ตัวนี้ก็คือแตกข้างออกมาเยอะเลยนะ สามข้างอะ สามด้านเลยสามมุม อันนี้ก็จะเป็น ของกินประจำบ้านพี่น้อง อยากเห็นมากที่สุดก็คือมะละมะม่วงต้นนี้ดู ดูมะม่วงต้นเนี้ย อยากเห็นช่อดอกมัน ตอน น่าจะเป็นช่วงกุมภาพันธ์จะออกดอก ต้นมะละกอที่ที่ตอนออกมาเนี่ยมันก็มีแล้วเห็นไหมเห็นช่อดอกมาแล้วดอกออกมาแล้ว ดอกออกแล้วพี่น้อง โอ้โหก็ได้กินแน่เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับ อี พี นี้ เออเมื่ออยู่บ้านหลายวันกลับมามะละกอต้นมะเร่อเลย เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม